เฮ้ยเชี่ยอะไรร่วงอ่ะ เข้าไปกดเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเสื้อผ้าใคร เสื้อใครหลังประตูเหี้ยเสื้อขาว เสียงผู้หญิงเว้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงดีดนิ้วว่ะ แล้วกดแชร์ให้เรานะครับผมไปหน้า เฮ้ยเสียงผู้หญิงร้อง ด้านในเสียงผู้หญิงร้องเลย ใน TikTok เป็นแนวตั้งคุณยังไม่เห็นซ้ายคุณยังไม่เห็นขวาเฮ้ยเหี้ยอะไรร่วงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ชัดเลย เฮ้ยมันก็ไม่มีสัตว์ไม่มีอะไรนะเว้ย เฮ้ย เห็นมาติดถนนเลยนะ คือไม่มีใครอยู่ข้างหลังผมนะฮะคือผมมาคนเดียวเนี่ยฮะ สวนอาหารร้างนะครับผมในนี้นะฮะ หมดนี่เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงครัวไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำต่างๆนานานะครับผม สมัยก่อนมันอาจจะเปิดตัวนะฮะผมโด่งดังไม่รู้จะกี่ดาวนะฮะแต่ตอนนี้มันปิดตัวลงเพราะเหตุใดตอนที่ร้างอ่ะมันมีคนผูกคอเสียชีวิตเป็นผู้หญิงแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ที่เขาเสียชีวิตเพราะว่า คนที่อยู่ละแวกเนี้ย เฮ้ย เมื่อกี้คน ผมเห็นคนนั่งเว้ยผู้หญิง ชุดขาวอ่ะ เฮ้ย ในเนี้ย มันเป็นกรุงเทพนะฮะ คือเฮ้ยยิ่งพูดยิ่งลมแรง อะไรวะเราเข้ามาเราไม่ได้สำรวจสถานที่เลยนะฮะว่ามันมีคนหรือเปล่านั่นแหละคุณไปโพสเลยที่คุณแคปอะไรได้อะที่เห็นเงาเห็นนู่นเห็นนี่นะฮะเห็นสิ่งแปลกปลอมนะฮะสิ่งประหลาดเลยนะฮะ ถ้าเห็นเงาเห็นผีอะไรก็แคปลงไปนะฮะแล้วก็วงช่วยโฟกัสวงไปด้วยนะฮะผมจะได้เห็นด้วยแล้วผมก็จะได้ตกใจนะฮะนอนไม่หลับเหมือนเดิม เข้าไปกดเฮ้ย เฮีย ผมเห็นขวดน้ำตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยมันร่วงได้ไงอะ ไม่มีลมเลยนะเงียบกริบเลยเฮีย เฮ้ย ใครอะไม่มีเลยนะ เฮ้ย ใครอะ เสียงอะไรอะ เฮียแล้วหล่นได้ไงอะ อะไรอะที่นี่เหมือนมีนี่ฮะมีก่อไฟด้วยนะฮะน่าจะมีคนนะฮะในห้องนี้ เขานอนอยู่ปะวะ มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย เสียงใครเดินมาวะ พี่สาว พี่สาวอยู่ในห้องไหมครับ พี่ครับ หรือว่ามีใครอยู่ในห้องไหมคนจรหรืออะไร บอกเอ้ย เฮ้ย ใครอยู่ในห้องวะ เฮ้ย เฮียสัง เฮ้ยสังกะสีขยับ เฮ้ย เฮ้ย เฮียกูดูหลังก่อนกูกลัวแม่งมีใครตามมาตุ๋ยหลัง เฮ้ย เสียงใครอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้ผมส่องห้องนี้นะฮะ อยู่ๆก็เหมือนมีคนเดินผ่านสังกะสีนะฮะเหมือนเดินชนเลยนะฮะ เหมือนเดินชนไปอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย มีคนอยู่ปะครับ มีคนอยู่ปะครับ มีคนปะครับ เฮ้ย เสียงเคาะกลับมา พี่สาว พี่สาวครับ มีใครอยู่ด้านในหรือเปล่าครับ เฮ้ย เฮีย ไอสัตว์เคาะเฮ้ยไอเฮียเคาะกลับมาเคาะกลับมาไอเฮียมีคน แน่ๆเดี๋ยว มีคนแน่ๆ ไอ้เฮียถ้าไม่มีคนมันไม่เคาะกลับมาหรอก ถูกเปล่าเราต้องพิสูจน์ว่ะว่าในห้องนี้แม่งเป็นผีหรือคนถ้าเปิดเข้าไปคือมันไม่มีคน คุณชัดเจนนะฮะ มันไม่มีทีมงานมาแกล้งนะฮะผมยืนยัน 100% มันไม่มีทีมงานนะฮะแม่งจะเร็วปานนี้คือมันไม่ใช่แล้วฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูอย่างไวเลยนะฮะ ซ้าย ขวา ไม่มีนะฮะ ไม่มีทีมงานนะฮะผมบอกเลยนะฮะทีมงานผม มีอยู่3คน พี่มาโนชพี่บอยโอ๊คอยู่ด้านนอก ไม่มีใครเข้ามานะฮะก่อกวนคือผมจะถ่ายงานผมจะถ่ายคนเดียวนะฮะ ผมชอบอะไรที่แบบท้าทายคนเดียวนะฮะ ถ้าชอบผมก็กดติดตามผมไว้นะฮะผม IGPAYMASTA นะฮะผมติดตามใน IG นะฮะไม่มีคนติดตามเลยนะ เดี๋ยว เหมือนเสียงแบบ เสียงกำลังทำอะไรอยู่อะสักอย่างในห้อง ได้ยินเสียงมั้ย ไอ้เหี้ย เสียงเหมือนเขาเอาเหล็กอะเคาะพื้นอยู่แก๊กแก๊กแก๊กเสียงเบาๆด้านใน ได้ยินปะ ได้ยินปะ เรียกทีมงานเถอะพี่ผมต้องเดินคนเดียวนะฮะไม่ต้องไปเรียกนะฮะทีมงานดูด้านนอกไม่ให้คนเข้าแม้แต่คนเดียวนะฮะไม่ว่าจะวัยรุ่นก่อกวนหรือคนจรนะฮะข้างในผมรับจบเองแต่ถ้ามีงูฉกสัตว์อะไรเลื้อยคลานนะฮะทำให้ผมถ่ายทำรายการไม่ได้คุณต้องเข้ามานะฮะ standby ผมแค่นั้นพอ แต่ตอนนี้นะฮะ เฮ้ยเสียงเดินด้านในเลยมีคน เฮ้ยในห้อง เฮ้ยไอ้เหี้ยเสื้อผ้าใครอ่ะเฮ้ยไอ้สัตว์เสื้อใครเสื้อใครเสื้อใครหลังประตูเหี้ยเสื้อขาวเสื้อขาว เดี๋ยวเหี้ยออกมาก่อน move ก่อน move ก่อน move on ก่อน มีคน อยู่หลังประตูเสื้อขาวเลยเหี้ย เฮ้ยเนี่ยเสียงร้องฮูอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยกูคาใจมากเลย แม่งเป็นคนหรือเป็นผีนะฮะ คำใดไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะฮะผมด้วยความตื่นตระหนกและตกใจนะฮะ ผมจะพูดอะไรผิดไปบ้างนะฮะ แต่ถ้ามีคนจรจริงๆถ้าผมที่ไปเขาต้องตกใจวิ่งออกมาตามหลังผมถูกไหมเพราะคนจรน่ะไม่มีไฟเขาก็เดินได้ตาเปล่า แต่คนจรมักจะมีอาวุธ ข้างกายไว้เสมอนะฮะ สุปินานัง จิเจรุนิ สัมภเวสีจุตินัง สุปินานังเฮ้ย ใครอยู่นี้วะดูกัน ดูกันดูกัน มีคนอยู่ปะครับ มีคนอยู่ปะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮีย ประตูปิดใส่หน้าประตูปิดใส่หน้าเดี๋ยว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 เฮีย แต่เมื่อกี้ประตูปิดใส่หน้า one two three เฮ้ยไอสัตว์ยังอยู่เลยเฮีย ไอสัตว์ กูว่ามันไม่ใช่คนแล้วไหลเฮียแม่งถีบขนาดนี้ประตูก่อน โดนกำแพงปังเลย ถูกเปล่า แล้วไอ้ขาวๆผ้าไอ้ผ้าขาวๆคืออะไรอ่ะไอ้ผ้าอยู่หลังประตูหรืออะไรหรือยังไง